เดี๋ยวโอเค
เอาอย่าง
ครับ
สวัสดีครับ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ
ครับ
อย่างแรกว่าจะถ่ายอยู่หลายทีแล้วไม่ได้ถ่ายตรงนี้น่าจะเห็น
อะไร
นี่ ธงราชนาวีนะครับ
อ่า ครับผม
นะครับ หลายๆคนถามหาจะเอาไว้ บูชาไว้ประดับที่บ้าน
ครับ
เพราะว่าเป็นธงธงที่หายากมากแล้วนะครับ
ครับผม
ก็มาสอบถามกันได้ที่นี่เรามี
อ่า
นะครับอ้าวมาเข้าเนื้อหาสาระของ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ในช่วง อะไรวะ ทำความเข้าใจหรือช่วงเออเออหรือช่วงอะไรสักอย่างช่างแม่งครับ
ทำความเข้าใจ ปรับทัศนคติ
ปรับทัศนคติกันนิดนึง
<laughs>
นะครับ หลายๆคนทราบว่าพวกเรานะครับ รับซื้อ
อ่า
รับฝากขาย รับ turn มีดด้วย
อ่า
เออแต่วันนี้จะมาทำความเข้าใจกันนิดนึงก่อน
ครับ
นะครับ อย่างแรกไม่ว่าจะรับฝากขาย รับซื้อรับ turn ไม่รับผ่านช่องทางโซเชียลทุกช่องทางนะครับ
อืม
ขอให้มาที่หน้าร้านเท่านั้นนะครับ
ติดต่อเข้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน
ติดต่อเข้ามาก่อนแล้วเข้ามา
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบางทีบอกราคากลางไปแล้วโอ้ย
ใช่
จะได้ไม่ต้องเสียเวลากัน
นะครับ ติดต่อเข้ามาก่อนแล้วก็เอามาดูหน้าร้านเพราะว่า ร้านเรายังคงคอนเซ็ปต์เดิมครับ รับเฉพาะของแท้เท่านั้น
อ่า
แล้วย้ำกับคำว่าของแท้นะ
ครับ
มีดจีนไม่ใช่ของก๊อปนะครับ
มีจีนก็เอา
มีดจีนก็คือของแท้ Navy Navy ทำจีนคือของแท้
ก็คือของแท้
ใครเจอ Navy ทำอเมริกาอ๋อเฮ้ยล่าสุด
ครับ
ลืม ขอต่ออีกนิดนึง มีเพื่อนโพสต์มาถาม
ว่า
ว่าพี่ครับตัวนี้ของแท้ไหมครับ
อ่า
ผมเจอมาแล้วครับคุณ
อะไรครับ
มีด Navy
อ่า
เขาบอกว่า made in ยู เอส เอ เป็นของทหารเขามาทำตกไว้
นั่นไง นั่นไง
Navy ไง ยู เอส Navy มันมีไง
<laughs> เนวี่ไง
Navy ไงคุณ
สุดยอด
ผมก็เลยบอกโอ้พี่ ถ้าที่ใบนะ ผมก็ขำๆกับเขานะ
อ่า
ผมบอกว่าพี่
<laughs>
ถ้าที่ใบมันนะ แล้วมันปั๊มตาว่า made in ยู เอส เอ นะ ผมซื้อต่อ
ผมซื้อเลย
ผมซื้อต่อ แต่ถ้ามันไม่ปั๊มแล้วก็มาหลอกพี่ว่านู่นนี่นั่นนะพี่โดนหลอกแล้วล่ะเออ
<laughs> อ่า อืมผมก็มี
แต่ถ้ามันปั๊มนะ ผมเอา
<laughs> ผมซื้อต่อ
เรื่องนี้ผมเอา เรื่องนี้ผมเอา นะครับ อ้าวเข้าต่อว่า รับเฉพาะมีดแท้แต่คำว่ามีดแท้ไม่ใช่ว่ามีดจีนคือของก๊อปนะครับ
<laughs> อ่า
ก็ให้ตรงรุ่นตรงอะไรกับมัน
อ่า
ฉะนั้นเราต้องดูของที่หน้าร้าน
ครับ
นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีอ c เซสซอรี่ของมันอ่ะ ทุกสิ่งอย่างเอามาให้ครบ
ถูกต้องครับ
กล่องใบรับประกันอ่าคลิปที่เป็น spare
ซื้อรถยังอยากได้คู่มือเลย
อ่า ผมยังเอาจะเอาประแจเลยเวลาซื้อรถนะไม่ลงไม่แรงคุณไม่เช็คเหรอซื้อรถมือสองนะไม่ลงไม่แรงประแจเดิมอยู่หรือเปล่ามีราคาหมดนะ
อืมใช่ไหมมีราคานะเว้ย
นะครับแล้วที่สำคัญฝากกันไว้นิดนึง
อืม
อย่างงอนอย่าน้อยใจกันนะ
บอกตรง
คือ คุณคุณคุณทำความเข้าใจนิดนึง
มันไม่ได้ขายทองนะ
คุณคุณเอาคุณเอามิล่ารู้จักมิล่าใช่ไหมรถยนต์มิล่าคุณมา
<laughs> อ่าอ่าอ่า
turn มิล่า
อ่า
ราคามันก็คงสักสองสามหมื่นอ่ะ
มัน
มันก็ต้องอยู่ราคานี้อ่ะก็คุณเอามิล่ามิล่าซื้อหลักออกห้าหกหมื่นอ่ะ
อืม นะ อืมมันก็เหลือแค่เนี้ย
แล้วคุณมา turn มันก็ต้องได้ราคานี้อ่ะ
ก็เลยให้ติดต่อมาก่อนไงจะได้บอกคร่าวๆว่ามันไม่เกินเท่าไหร่
เอ อ เออ แต่ถ้าวันนี้คุณเอา เอส แอล เค มา turn อ่ะ
เออ
เออ ผมก็จะให้ราคาสูงตามตัวมันไง
ก็ว่ากันไป
เอ อ เพื่อนเอา Navy มา turn เพื่อนออกห้างไปห้าร้อยบาทห้าร้อยกว่าบาท
อืม
ใช้ไปสองปี จะเอาราคาสามร้อยไม่ไหวนอ
อืม
ไม่ไหวนอฉะนั้นติดต่อเข้ามาก่อน
อืม
แล้วเราจะเจรจาราคาเราจะบอกราคากลางเบื้องต้นก่อนเลย
บอกก่อนเลย
นะครับเบื้องต้นในที่นี้คือต้องมาดูหน้างานอีกทีนะต้องมาดูหน้างานอีกทีว่ามีดช้ำไม่ช้ำมีดอะไรยังไงค่อยดูกันอีกทีถ้า happy กันที่ราคากลาง
ไม่มีทางเกินนี้ อืม อ่า
ที่เราให้
อ่า
ก็จบแล้วค่อยมาคุยกันหน้างานต่อ
อ่า
นะครับถ้าไม่ happy ก็เพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลาหรือถ้าใครที่แบบมั่นใจในตัวเองพี่ครับผมเป็น
ถูกครับ
Navy ใบแรกของโลก
อ่า
ผมจะเอาราคานี้
อ่า
ผมรับไม่ได้ร้านรับไม่ได้เหมือนกันราคานี้
ทำไง
คุณจะฝากขายผมไม่ว่า
เออ
คุณวางเลยคุณจะขายราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวจัดให้
เออวางไปเลยผมไม่มีปัญหาเออผมช่วยด้วยอ่าผมช่วยในการนำเสนอให้
อืม อืมช่วยพีไอ
อ่าช่วยในการนำเสนอให้แต่ว่าคุณวางเลยนะ
อืม
เออไม่มีไม่มีข้อผูกมัดอะไรกันผมก็จะหาที่วางให้เออแต่เราซื้อให้ไม่ไหวจริงเราซื้อไม่ไหวจริงเออ
ก็เราซื้อไม่ไหวอ่ะ เราเป็น channel ให้แล้วกัน อืม
นะครับจะได้เข้าใจตรงกันบางทีก็เกรงใจเพื่อนๆนะเพื่อนอุตส่าห์ขับรถขับลามาแล้วแบบ
เดี๋ยวมาเซ็งกัน
แล้วก็มา เออแล้วก็มานอยแล้วว่าโอ้พี่พี่กดราคาจังเลยแบบเออว่ะเข้าใจกันนิดนึง
มันไม่ได้หรอก ไม่ได้กดตามนี้
เออเข้าใจกันนิดนึงเอา Navy มา turn อ่ะ ลองเอาซี
อืม
ที มา turn ดิ
อืม
เออเอา Benchmade มา turn เนี่ยเออจะให้ทะลุเพดานบินเลย
อืม <laughs>
<laughs> ยิ่งถ้าผมบอกเลยไปดูคลิปเก่าๆไอ้คลิปมีดเก็งกำไรอ่ะ
เออ อืม อืม
ถ้าคุณมีไอ้พวกอย่างนั้นอ่ะเออ
อืม มีมีในสิ่งที่ผมต้องการอ่ะ
เออผมสู้ด้วย
เออ
เออผมสู้ด้วย
เออ มีสิ่งที่ผมต้องการอ่ะ
เออผมสู้ด้วย
เอ้า โอ้ย นึกออกเดี๋ยวนี้เลยเอางี้แล้วกัน
ครับผม ครับ
ใครมีในสิ่งที่คิดว่าผมต้องการอ่ะ โพสต์มาเลย
อ้าวไอชิบหายแล้วจะรู้ไม่อะไร
เอ่อ Cold Steel Japan ตัว Recon ที่ทำก่อน Recon One ตัวเนี้ย
เออ
มีไหม
เออ
เออหรือ Spyderco รุ่นที่เลิกผลิตไปแล้วกล่องดำ
เออสเปริโก้ของดำเออ
มีไหม
Spyderco ของดำ
เออ ซี ที รุ่นแรกๆ มีไหม
เออ
ซี ที ตองเจ็ดมีไหม
เออ
ลองโพสต์มาดูดิ เผื่อไอ้รุ่นนี้
เออ
คุณต้องซื้ออย่างต่ำไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าห้าปีที่แล้วนะ
เออ
ลองดูดิเผื่อผมอาจจะซื้อก็ได้นะ
เออ เออไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นคือคือไอ้นั่นคือรุ่นที่ครูแว่นต้องการนะ
เออน่าสนใจนะ เออ
ถ้าสิ่งที่ผมต้องการนะ สิบแปดใส่ชุดนักศึกษา
ควบมาเลย
คุณโพสต์ไปเลย
โพสต์มาเลย
กุญแจรถบิดแล้วอย่างนี้เลย
<laughs>
ไม่หาอย่างนี้เลย
ไม่หาอย่างนี้เลยอืมแล้วขออย่างเดียวนะ
เล ย
หน้าหน้าจริงกับหน้าในเน็ตให้ตรงกันด้วยเลย <laughs> เดี๋ยวหน้าไม่ตรงกันดิกูลำบาก <laughs> ขับรถไปไกล
เอา ฝากกันไว้นะครับทำความเข้าใจกับพวกเราเรื่องของการรับซื้อรับเทิร์นรับฝากขาย
อืม
นะครับก็ยินดีติดต่อกันมาได้รายละเอียดตามที่อธิบายไปในคลิปนะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ